รายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี รับยื่นเรื่องขอรับเงินประกันการเดินทางกลับ ค่าตั๋วเครื่องบิน และเงินประกันการทำงานครบสัญญาจ้าง แทจิกึม จำนวน สอง ราย และรับขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน จำนวน สิบห้า ราย วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายนางสุมาลีมิ่งขวัญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุม สมาชิกเครือข่ายหน่วยงานผู้สนับสนุนการสร้างสุขภาวะองค์กรใน เอส เอ็ม อี โครงการเสริมสร้างสุขภาวะองค์กรในวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อม ณ ห้องประชุมผาแต้ม ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เจ็ด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัด ลงพื้นที่จัดกิจกรรม โครงการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะอาชีพของประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมที่ หนึ่ง อบรมพัฒนาศักยภาพแรงงาน ให้เข้าถึงสิทธิพื้นฐานการบริการของภาครัฐ ดังนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการ ณ ศาลาวัดเกษมสำราญ หมู่ เก้า ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายนางสุมาลีมิ่งขวัญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุม สมาชิกเครือข่ายหน่วยงานผู้สนับสนุนการสร้างสุขภาวะองค์กรใน เอส เอ็ม อี โครงการเสริมสร้างสุขภาวะองค์กรในวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อม ณ ห้องประชุมผาแต้ม ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เจ็ด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เวลา สิบนาฬิกา นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนหน่วยบริการชุมชน ศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบ ภาคประชาชน ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลห้วยเรือ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบในพื้นที่ โดยมีเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานในจังหวัด แจ้งแผนและแนวทางการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบภาคประชาชน วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายนางสาวอรนุชจันทรชิต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดครั้งที่ หนึ่ง ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายนางสาวณัฐมนต์สงวนทรัพย์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมโครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพิมานทิพย์ ชั้น เจ็ด อาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษก อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด เวลา สิบนาฬิกา นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนหน่วยบริการชุมชน ศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบ ภาคประชาชน ณ เทศบาลตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบในพื้นที่ โดยมีเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานในจังหวัด แจ้งแผนและแนวทางการสนับสนุนการดำเนินงาน มีคณะทำงาน ทีมผู้บริหารเทศบาลตำบลโพนงาม นำโดยนายผิน ธรรมเจริญ ประธานสภาเทศบาลตำบลโพนงาม เข้าร่วมประชุม วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวิมุตติยาอาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี บูรณาการร่วมกับหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชน โดยให้บริการข้อมูลข่าวสาร ให้คำปรึกษาด้านแรงงาน รวมถึงประชาสัมพันธ์ภารกิจในสังกัดกระทรวงแรงงาน ณ โรงเรียนบ้านดอกไม้ หมู่ เจ็ด ตำบลห้วยฝ้ายพัฒนา อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสุภพินิจ เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัด ลงพื้นที่จัดกิจกรรม โครงการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะอาชีพของประชาชน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมที่ สาม การอบรมทักษะการเป็นผู้ผลิต และผู้ประกอบการชุมชนต้นแบบ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายฤทธิรงค์ โคตพันธ์ ประธานบริษัทวินเทจฟาร์มดีจำกัด เป็นวิทยากรการอบรม วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัด ลงพื้นที่จัดกิจกรรม โครงการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะอาชีพของประชาชน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมที่ สาม การอบรมทักษะการเป็นผู้ผลิต และเป็นผู้ประกอบการชุมชนต้นแบบ ณ ศาลากลางหมู่บ้านเกษมศรีมา ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายฤทธิรงค์ โคตพันธ์ ประธานบริษัทวินเทจฟาร์มดีจำกัด เป็นวิทยากรการอบรม หทัยภัทร สิมมา รายงาน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม สอง ถึง สาม ติดตามผลงานและข่าวสารเกี่ยวกับแรงงานได้ที่ เฟซบุ๊ก หรือ ยูทูบ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี